ດ່ວນທີ່ສຸດ ໜຸ່ມຈາກ สปปลาว เดินทางข้ามฝั่งຂອງເພື່ອເດີນທາງໄປຫາແຟນສາວ ເຊິ່ງອ້າງວ່າເປັນກະຕ່າຍ ອໍລະໄທ ເຊິ່ງລາຍລະອຽດຂອງເລື່ອງນີ້ຈະເປັນແນວໃດ ດຽວເຮົານີ້ມາເບິ່ງນຳກັນເລີຍ ໂດຍໃນເມື່ອວັນທີ ຫົກ ເດືອນເມສາ ປີ ສອງພັນยี่สิบสอง ອາມະລິນທີວີນິວລາຍງານຂ່າວວ່າ ໜຸ່ມລາວຄັ້ງຮັກຖືກຈັບຫຼັງຂັບລົດຈັກຂ້າມແມ່ນ້ຳຂອງຕາມຫາແຟນສາວ ອ້າງໄລ່ດົມຜ່ານເຟສບຸກໜຶ່ງເດືອນ ແລະເປັນນັກຮ້ອງຊື່ດັງ ນັ້ນກໍຄືຕ່າຍ ອໍລະໄທ ຈາກກໍລະນີເມື່ອວັນທີ ຫ້າ ເດືອນເມສາ ปี สองพันยี่สิบสอง ในเวลา สิบสองโมงศูนย์ศูนย์ หน่วยบริการตำรวจทางหลวงมุกดาหารไล่จับกุมโตผู้ต้องหาคือ ท้าวภูลม แก้วพูนมาอายุ สี่สิบ ปี ที่อาศัยอยู่เมืองไกสอน แขวงสะหวันนะเขต สปปลาว พร้อมของกลางเป็นรถจักร ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟสีดำปนสีฟ้า คันหมายเลขทะเบียน เก้าสองสี่ศูนย์ สะหวันนะเขต จำนวนหนึ่งคัน โดยเพิ่นสารภาพว่าได้ออกเดินทางขับรถจากเมืองไกสอน แขวงสะหวันนะเขต สปปลาว เพื่อเดินทางมาหาแฟนสาว ที่ล่มกันผ่านเฟซบุ๊ก ซึ่งอ้างว่าเป็นศิลปินชื่อว่าต่าย อรไทย ล่าสุดเมื่อวันที่ หก เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ผู้สื่อข่าวได้เข้าสอบถามความคืบหน้ากับสภ.เมืองมุกดาหาร กับร้อยเวรเจ้าของคดี ได้รับการเปิดเผยว่า หนุ่มลาวคนดังกล่าวให้การว่าฮู้จักกันทางเฟซบุ๊กโดยได้โอ้ลมกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน มีเพียงแต่นัดกันให้ข้ามมาหาที่ฝั่งไทย โดยนัดกันที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ซึ่งอยู่ห่างจากจุดตำรวจจับโตไปประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร ส่วนเส้นทางการเข้ามานั้น ท้าวภูลมแก้วพูนมาอายุ สี่สิบ ปี ยังคงยืนยันว่าขับรถเข้ามาทางขัวมิตรภาพลาวไทย ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหานั้นเบื้องต้นไล่แจ้งข้อกล่าวหาคือเป็นบุคคลต่างลาวหลบหนีเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทย โดยบ่ได้รับอนุญาต ซึ่งต้องสอบปากคำอีกครั้ง เพื่อที่จะให้รู้ข้อมูลที่แท้จริงว่าชายคนดังกล่าวนั้น แท้จริงแล้วเข้ามาในราชอาณาจักรไล่อย่างใด ส่วนการจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม ต้องถ้าตม.มุกดาหารสอบร่วมอีกครั้ง ເຊິ່ງກໍລະນີນີ້ເນາະ ສຳລັບຂ້ອຍ ຂ້ອຍຄິດວ່າໜ້າຈະມີຄົນສ້າງ Facebook ປອມຂຶ້ນມາ ແລ້ວເອົາຮູບຕ່າຍ ອໍລະໄທເປັນໂປຣໄຟລ໌ ແລ້ວມາແຊັດຫາຊາຍຊາວລາວຄົນນີ້ ແລ້ວຕົວະເອົາເງິນກໍເປັນໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ແຫຼະຄືສິ່ງທີ່ຂ້ອຍຄິດ ຂ້ອຍຄິດວ່າເປັນແບບນີ້ລະ. ເຊິ່ງອັນນີ້ກໍເປັນເລື່ອງລາວທັງໝົດເນາະ ກໍຂໍຂອບໃຈໝົດທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ແລ້ວເຮົາມາເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ.